สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆเดินป่ากันนะคะ เดินป่าหาเห็ดกันไม่ใช่ <laughs> เดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ เดินเสร็จเดี๋ยวไปเจอผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวเดินอ้อมจากฝั่งนี้ไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอผักเสี้ยนกันนะคะ เจอผักเสี้ยนเดี๋ยวเราไปเด็ดผักเสี้ยนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ระหว่างนี้เราเดินในป่ากันนิดหนึ่งก่อนนะคะ จริงๆแล้วเราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เราจะเดินอ้อมกลับไปคืนนะคะ บรรยากาศในป่านะคะเพื่อนๆเงียบเหงา นี่ถ้าเดินคนเดียวคงไม่กล้าเดินนะคะ เดี๋ยวเกิดมีวัยรุ่นมันมั่วสุมกันอยู่ มันลากไปข่มขืนแล้วแย่เลยนะ ต้องระวังนะคะ ทุกที่มีอันตรายทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเจอเอเดินแล้วนี่จะสวยงามเสมอไปไม่นะ ต้องระวังเอไปก็ไปกับลุงฮัน ถือมีดถือไม้เท้าไปด้วยนะ จะบอกให้นะคะ แต่ก็มีคนอื่นเดินด้วยนะ คนอื่นเขาก็ระวังเรา เราก็ระวังคนอื่นเขานะคะ เนี่ยเราเดินออกมา จะต้องอ้อมกลับไปอีกด้านหนึ่ง เราไปเก็บผักเสี้ยนกันนะคะ ระหว่างที่เราอ้อมกลับเนี่ยเราต้องผ่านป่าดงดิบป่าดึกดำบรรพ์นะคะ แต่ตรงนี้เพื่อนๆจะมองเห็นรถวิ่ง เพราะมันอยู่แบบติดขอบถนนแล้วอะค่ะ ต้องเดินเข้าไปข้างในลึกๆอะมันจะมีทางเดินนะคะ จะมีทางให้แบบเดิน มันจะมีทางให้ม้าเดิน ให้จักรยานเดิน ให้เด็กเดิน ให้คนเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ จักรยานก็จะลำบากนิดนึง จูงเอานะคะ จักรยานของเด็กก็ได้อยู่ จักรยานผู้ใหญ่ต้องจูงเอา แต่พวกม้าพวกอะไรนี่ก็เขาก็มากันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเดินกันต่อนะคะ เดินป่านิดนึงแล้วค่อยไปเก็บ Mooi hoor.
Ja. Waar komen we uit eigenlijk?
Daar.
Ja, daar dat weet ik ook wel. Waar is daar?
Daar, next one.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเจอผักเสี้ยน เราเก็บผักเสี้ยนไปดองกันนะคะ เนี่ยผักเสี้ยน นะคะ เดี๋ยวเราเก็บผักเสี้ยนไปดองกัน นี่ค่ะ ผักเสี้ยน กำลังออกดอกเลย กำลังอร่อยนะคะ ผักเสี้ยนประมาณเนี้ย เขายัง ไม่ออกดอก แต่เขากำลังจะออกดอก ค่ะเดี๋ยวเราเก็บ กัน ให้ เดี๋ยวเราเก็บกัน มา อุ้ยเจอหมามุ้ยนี่หมามุ้ยนะ อู้คันเลย ชิบหาย คัน นึกว่าปีนี้จะไม่ได้กินผักเสี้ยนละ มาเจอพอดีเลยค่ะพอดีเดินป่ากับลุงฮัน มันกำลังอร่อยมันกำลัง ออก ลุงฮันก็บ่นว่า ทำยังกับอดอยากมาเก็บผักกิน แกไม่ให้เอ๋เก็บแล้วนะ แต่เอ๋ไม่ยอม ไม่เคยกินเนาะของบ้านเราอะ ลุงฮันไม่เคยให้เมีย เก็บของป่าเลยนะ แต่ขัดใจเมียไม่ได้ เมียอยากเก็บ <laughs> แกบอกว่าอายเขา <laughs> แป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหม ขอไปเก็บในกระเป๋าแป๊บหนึ่งโอ้ยโดนหมามุ้ย แป๊บหนึ่ง มีคน ถีบจักรยานมอง เรา เนี่ยหมามุ้ยนะเนี่ยโดนละคันชิเป่งเลย แป๊บนึงนะ มันน่าจะถอนต้นมัน ไปสักต้นหนึ่งเอาไปปลูกที่บ้านเนาะ ไม่ต้องมาเก็บไกลนะคะเพื่อนๆนี่ถอนต้นเอาไปปลูกที่บ้านได้นะ ไม่ต้องมาเก็บไกลนะ แป๊บนึงนะ มันกำลังจะออก ไอ้นี่พอดี เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้กันบ้าง นี่ เต็มเลยเห็นไหม เต็มเลย เต็มเลยเห็นไหม ผักเสี้ยนของฉัน เฮ้ย แป๊บนึงนะ เก็บต่อ นะคะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยเห็นไหม ดอกกำลังงามเลย นี่เราถอนต้นไปปลูกที่บ้านได้เนี่ยแต่เราไม่ได้เอาถุงมา เดี๋ยวรอบหน้าก่อน ให้ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปเก็บฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้ด้วย โอ้ย แค่ตรงนี้ก็ เหลือกินแล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็เหลือเก็บแล้วค่ะ มันกำลัง ฝรั่งเขาเห็นเราเก็บแล้วเขาก็งง เขาก็ยิ้มยิ้ม เอ๊ะก็ ยิ้มแบบเป็นมิตรนะ บางคนก็มองงง บางคนก็ยิ้มแบบเป็นมิตร แล้วเฮ้ย มันกินเป็นเหรออะไรอย่างเงี้ย มันกินได้ยังไง บางคนเขารู้พืชผักสมุนไพร เขาก็จะไม่ อะไร เขารู้ว่ามันกินเป็นนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังงามเลยเห็นไหม ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นปะ กำลังงาม เดี๋ยวไป